เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะ ตัว New Isuzu D-Max X Series นะครับ ตัวยกสูง สี่ ประตู X Series เนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง แล้วก็ภายนอกภายในแตกต่างจากเดิมอย่างไร Hi-Lander มันยังไม่ใช่ตัวท็อป มันยังไม่ใช่ตัว V-Cross ที่มันออปชั่นจัดเต็ม เพราะฉะนั้นเรื่องของระบบ อันเนี้ยคือดีไซน์ใหม่ trim ด้านล่างตรงนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งเอาจริงมันสวยดีนะครับ แล้วก็รถยกสูงจะต้องมีบันไดติดตั้งมันไม่ใช่สีขาวด้วย อันเนี้ยจะออกแนวแบบเหมือนเดิมนะครับ กระบะท้ายพลาสติกก็รุ่นนี้กึ่งนุ่ม รวมไปถึง trim ตรงนี้จะเป็นสีส่วนเบาะนั่งเนี่ยอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ ตัว Speed ตัวเตี้ยเนี่ยความเป็นสีแดงภายในจะจัดจ้านกว่า อย่างแรกเลยภายในที่เขาปรับเปลี่ยน แล้วก็จอตรงนี้เป็น แปด นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายชุดมาตรวัดนี้สวยขึ้นอันนี้ดีไซน์ใหม่ กระจกหลังตัดแสงออโต้ยังไม่มีหนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันนะ การนั่งโดยสารเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวใหม่รุ่นใหม่ใช้ได้นะครับงานซีลนะครับวัสดุประตูรถ ISUZU เนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะสะท้อนแดด นี่คือแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลัง ตามสไตล์รถยกสูงคุณผู้ชมกระจกมันมาในตัว X Series เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยังมีแค่ตัวเลือกถ้าใครชอบ X Series นะครับก็มาลองดูกันได้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะ ตัว New Isuzu D-Max X Series นะครับหลังจากที่เขาเปิดตัวหน้าใหม่มานะ หลายๆคนถามว่า X Series เมื่อไหร่จะมาตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนของ X Series ครั้งนี้มีอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยถ้าเป็นตัว Highlander นะครับหรือตัว X Series ยกสูงเนี่ยสี่ประตูเนี่ยราคาจะเพิ่มเติมมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นตัวเตี้ยหรือตัว Speed เนี่ยราคาถ้าเกิดเป็นตัว สอง ประตูเนี่ยหมื่นห้าพันนะครับตัว สี่ ประตู สองหมื่น เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปชมตัวยกสูง สี่ ประตูนะตัว Highlander เนี่ยว่า X Series เนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง แล้วก็ภายนอกภายในแตกต่างจากเดิมอย่างไรนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
ฉะนั้นก็อย่าช้าเราไปชมพรีวิวคันจริงกันเลยดีกว่าครับผม นี่ผู้ชมนะครับก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว New Isuzu D-Max นะครับตัว X Series อันนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยมีการขยับนะครับทั้งตัว Speed ตัวเล็กแล้วก็ตัว Highlander นะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยนะครับความเป็น X Series เนี่ยหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากเพราะเขาแต่งมาจากโรงงานนะครับแน่นอนสติกเกอร์มานะครับกระจังหน้ามีการปรับเปลี่ยนภายในมีการปรับเปลี่ยนและตัว สี่ ประตูยกสูงเนี่ยอันนี้อาจจะมีความแดงน้อยกว่าตัว Speed นิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วความซิ่งเนี่ยผมว่าคนที่ชอบความซิ่งน่าจะจะไปเล่นตัวเตี้ยมากกว่านะครับอันเนี้ยจะได้เรื่องความสะดวกสบายเรื่องการยกสูงการขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็อรรถประโยชน์ที่มันมากกว่านะครับโดยราคาค่าตัวของตัว New Isuzu นะครับ X Series เนี่ยทั้งตัว ยกสูงและตัวเตี้ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตรงนี้เลยนะครับว่าราคาการทำตลาดเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ในส่วนของการทำตลาดนะผู้ชมตัว New Isuzu X Series Hi-Lander ถ้าเป็นตัวสีขาวนะครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทในคันนี้ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยเครื่องยนต์จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ทั้งหมดนะครับซึ่งความแตกต่างของตัว รุ่นนี้นะครับก็คือจะมีตัวเลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual แต่เป็น หก speed เท่ากัน แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เท่านั้น สามจุดศูนย์ จะไม่มีนะครับเอาเป็นว่าตัวยกสูง สี่ ประตูคันนี้สีขาวเนี่ยนะฮะหนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท มีอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมบ้างเราเข้าไปไล่ list กันนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวฝากระโปรงตรงนี้นะสติกเกอร์จะเป็นตัว X Series แบบนี้เลย อันนี้ดีไซน์ใหม่ นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณชอบความเป็น X Series เนี่ยคุณแปะไปได้เลย เพราะมันจะ run ยาวไปจนถึงฝาท้ายนะครับแล้วก็ความเป็นชุดโคมไฟหน้าใหม่เนี่ยก็คือตัว Bi-Beam แอล อี ดี อันนี้โอเคมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาเปิดตัวนะฮะตัว Minor Change มาใหม่เนี่ยที่มันปรับเยอะมากๆ หลายๆคนรอว่าเมื่อไหร่ X Series จะมาตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วเป็นตัว Bi-Beam แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ Daytime Running Light จะเป็นบ้างแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นตัว X Series เนี่ยผู้ชมนะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่และเพิ่มเติม trim ที่เป็นสีแดงเข้าไป trim สีแดงนะครับสีแดงเข้มนะครับแล้วก็โลโก้คำว่า ISUZU เป็นสีแดงสดแบบนี้ แล้วก็ช่องดักอากาศด้านหน้านะครับเป็น สาม มิติ หลายๆคนชอบบางคนบอกว่าเฮ้ยหน้าตามันดูสดใหม่มากขึ้น มันมีความเร้าใจมากขึ้นนะครับ trim ของตัวไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้ เป็นโคมที่มันเจาะเข้าไปจริงนะครับไปออก Airflow ด้านข้างเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยหลัก Aerodynamic นะครับมันก็จะช่วยเรื่องของการลดความร้อนของจานเบรกช่วยเรื่องของการของ Aerodynamic ต่างๆ แล้วคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เป็น trim สีดำแบบนี้ X Series อย่างผู้ชมนะครับที่เขาจะเพิ่มเติมเข้ามาคือติดตั้งตรงนี้เข้าไป อันนี้คือดีไซน์ใหม่ trim ด้านล่างตรงนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับซึ่งเอาจริงมันสวยดีนะ มันช่วยให้รถยนต์เนี่ยมันเต็มมากขึ้น แล้วก็ความเป็นรถยกสูงเนี่ยความเป็น X Series จริงๆช่วงล่างไม่ได้ปรับจูน นะครับซึ่ง X Series รุ่นนี้นะครับหน้าตาโดยรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างไปดูล้อไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะคันนี้นะครับด้านหน้าปรับประมาณนี้แหละ ตัวลายล้อคุณผู้ชมนะจะเป็นล้อดำแบบนี้เลย ลวดลายก้านล้อเนี่ยมันคล้ายๆตัวเตี้ยนะแต่นี่คือ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แล้วก็การกรุภายในตรงนี้เห็นปะคลุมมาแค่ขอบด้านข้างตรงนี้ อันนี้คือ part เดิมเหมือนตัว All New ตัวเดิมนะครับแล้วก็มีตัวบังโคลนมาให้ สติกเกอร์คำว่า X ตรงนี้เป็นขอบแดง Highlander มันยังไม่ใช่ตัวท็อป มันยังไม่ใช่ตัว V-Cross ที่มันออปชั่นจัดเต็ม เพราะฉะนั้นเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอ เอส ยังไม่มานะครับ ฝากระจกมองข้างไฟเลี้ยวตรงนี้เป็น trim สีดำด้านนะครับ แล้วก็รถยกสูงจะต้องมีบันไดติดตั้งมาให้ ซึ่งบันไดเนี่ยอ่ะ เนี่ยมีความแน่นอยู่นะครับ คุณสามารถปีนขึ้นได้ แล้วก็ความเป็นตัว Highlander เนี่ย คุณจะได้กุญแจที่เป็น keyless เรียบร้อยแล้วพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ กดล็อกกดปลดล็อกจากตรงนี้ได้นะ trim ของเนี่ยเป็นสติกเกอร์สีดำด้านดิสเบรกยังไม่ให้มานะ ยังเป็นดิสเบรกแค่คู่หน้า ด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่ แต่การกรุเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ sport bar นี้ดีไซน์ใหม่ เสริมให้รถเนี่ยมันดูแบบเต็มมากขึ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันว้าวดีนะ เห็นปะ มันมีความพริ้ว มันมีความเป็นแบบ trim ซึ่งสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่สีขาวด้วย อันเนี้ยจะออกแนวแบบสีเงินเงิน นะครับเป็นสอง layer นี่สีเงินอันนี้สีเดียวกันกับตัวรถนะครับไฟท้ายเป็นตัว ดีไซน์ใหม่เป็นบั้งสามบั้งแบบนี้พร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นตัวไฟปกติยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ สติกเกอร์ X Series สติกเกอร์ตรงด้านตรงกลางตรงนี้เป็น Racing Line เพิ่มเติมมานะแล้วก็จะมีกล้องมองหลังมุมเดียว เหมือนเดิมนะครับ กระบะท้าย ยังไม่มีระบบผ่อนแรงแล้วก็ยังไม่สามารถล็อกได้เพราะฉะนั้นเรื่องของไฟท้ายระมัดระวังนิดหนึ่งหายกันเยอะแหละ ผม feedback ให้ตลอดนะนี่ แล้วก็ตัว liner ด้านหลังอันนี้ติดตั้งมาให้ของ ISUZU นะครับโลโก้ ISUZU สีแดงสดพร้อมกับคำว่า D-MAX บันไดสามารถปีนขึ้นได้แล้วก็จะมีตัวจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับพร้อมกับยางอะไหล่แล้วก็ปลายท่อออกขวา อ่ะหลักๆของการปรับเปลี่ยนนะฮะ X Series ของ Hi-Lander รุ่นนี้ก็คือ Sport Bar Design ใหม่ ตรงนี้ดีไซน์ใหม่ สติกเกอร์ลายใหม่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าไฟหน้าใหม่ ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อคุณผู้ชม แผงประตูตรงนี้นะครับเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะครับ พร้อมกับ มือจับที่เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็trim ที่เป็นสีเทานะ ซึ่งตรงเนี้ย เป็นดีไซน์กึ่งนุ่มนะ ข้างบนจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้กึ่งนุ่ม พร้อมกับลวดลายนะฮะที่เป็นแบบคล้ายๆ diamond ที่เท้าแขนตรงนี้นะเป็นหนังสังเคราะห์เรียบร้อยแล้วกระจกลงไฟฟ้าสี่บาน พร้อมกับคำว่า auto สำหรับคนขับ นะครับแล้วก็ที่กดไม่ให้นะฮะกระจกบานอื่นลง พร้อมกับที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าส่วนเบาะนั่งเนี่ยอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ คือปกติเนี่ย X Series ตัวเดิมเนี่ยคำว่า X เนี่ยมันจะอยู่บริเวณพนักพิงศีรษะ แต่ตัวใหม่อยู่บริเวณตรงนี้เขาบอกว่าอยู่บริเวณตรงตำแหน่งหัวใจพอดี แล้วก็ตัวเบาะนั่งจะเป็นกึ่ง bucket seat แบบนี้ จริง ๆ เบาะนั่งในดีไซน์เดิม stitching สีแดงนะครับตรงเนี้ยดูดีขึ้นเป็นหนังเจาะรูก็จะช่วยเรื่องของการระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีกว่าปกตินะครับ ส่วนเบาะเนี่ยยังเป็นปรับมือยังไม่ได้มีปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะหนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันบาทนะครับ ก็จะมีแค่แป้นเบรกแป้นคันเร่ง ที่เปิดฝากระโปรงที่เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็เกจด้านหน้าตรงนี้วางของได้นะฮะ องศาของไฟหน้าเนี่ยปรับ แล้วก็ตัว idling พร้อมกับตัว traction นะครับ ที่วางแก้ว นี่ตรงนี้ช่องแอร์รวมไปถึง trim ตรงนี้จะเป็นสีเทาเทา metallic แทน เพราะว่าถ้าเป็นตัว Speed ตัวเตี้ยเนี่ยตรงนี้เป็นสีแดง ตัว Speed ตัวเตี้ยเนี่ยความเป็นสีแดงภายในจะจัดจ้านกว่านะครับ ตัว Highlander เนี่ยจะมีแค่trim stitching สีแดง แล้วก็การตกแต่งนิด ๆ หน่อย ๆ พร้อมกับตัวพวงมาลัยตรงนี้นะครับมันดูผู้ใหญ่มากขึ้น มันดูเขาเรียกว่าสะดวกสบายมากขึ้น เราเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่านะครับเหยียบบันไดขึ้นไปได้ตรงนี้เลยนะครับเป็นบันไดที่ใช้งานได้จริงนะ แล้วก็จะมีมือจับ ซึ่งภายในห้องโดยสารเนี่ย จะเป็นสีดำทั้งหมดเห็นปะ ภายในนะครับการบุทุกอย่างจะเป็นสีดำตามสไตล์ X Series นะครับปิดประตูนี่ฟังเสียงกัน อย่างแรกเลยภายในที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับคือแดชบอร์ดตรงเนี้ยเอกลักษณ์ความเป็น X Series มาในตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้ อันนี้มีประโยชน์มากที่วางแก้ว กรอบช่องแอร์เป็นสีดำเงานะครับ บล็อกด้านหน้าตรงนี้วางของได้นะครับแล้วก็ trunk ด้านล่างวางของได้ นะครับด้านบนตรงเนี้ยจะเป็นวัสดุ กึ่งนุ่มนะครับเปิดเก๊ะวางของไฟฉุกเฉินนี่เสียงเป็นแบบนี้แล้วก็จอตรงนี้เป็น แปด นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เรียบร้อยแล้วก็เป็นจอเวอร์ชันใหม่ที่เออมันใช้งานได้ดีจริงเพราะว่าตอนผมเอา V-Cross ไปเนี่ยไอจอตรงเนี้ยใช้งานดีดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมและก็กล้องเนี่ยดีขึ้นนะแต่เนี่ยยังมีแค่กล้องมุมหลังนะครับตรงนี้คือจูนตรงนี้คือ volume เพิ่มเสียงลดเสียงด้านล่างก็จะเป็นระบบปรับอากาศความเย็นแรงลมแอร์ตรงกลางแล้วก็เรื่องของการปล่อยลมแอร์ด้านล่างตรงนี้ power outlet หนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นนะครับการติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถเนี่ยคุณจะต้องเดินสายจากข้างล่างเอาผมว่าเนี่ยมันควรมีด้านบนด้วยนะครับอันนี้ไม่มีแล้วก็ที่วางของด้านล่างอันนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed สามารถ shift เกียร์ได้ด้วยการเข้า D และตบเข้าหาตัวนะครับดันขึ้นดันลงได้อันนี้คือตัว Hill Descent Control เวลาลงทางลาดชันนะครับคุณสามารถล็อกความเร็วได้ก็จะมีแค่นี้เพราะคันนี้เป็นรุ่นขับสอง trim ทั้งหมดจะเป็น gloss black นะครับที่วางแก้วสองตำแหน่งเบรกมือปกติยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับชุดมาตรวัดนี้สวยขึ้นอันนี้ดีไซน์ใหม่ถือว่าสวยเลยจัดเต็มเป็นดิจิตอลแล้วก็กราฟิกมันดูดูดีขึ้นอ่ะแล้วก็ X Series จะเพิ่มเติมคือมีฟอนต์คำว่า X ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ฟอนต์ตรงเนี้ยก็จะเป็นกราฟิกใหม่ เออดูเร้าใจขึ้นจากแต่ก่อนผมรู้สึกว่า Isuzu เนี่ยอาจจะดูไม่ได้ล้ำมากแต่ครั้งเนี้ยผมว่ามันสปอร์ตแล้วก็น่าจะตอบโจทย์วัยรุ่นมากขึ้นนะครับอ่ะ ระบบ ปัดน้ำฝน ฝั่งขวานะฮะระบบไฟซึ่งไฟเนี่ย ยังไม่ได้มีไฟออโต้ด้วยนะ เออยังเป็นไฟเปิดปิดมือปกตินะส่วนพวงมาลัยอันนี้เป็นหุ้มหนังและ stitching สีแดงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงวางสายรับสายนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นการปรับจอแล้วก็โลโก้ Isuzu สีแดง trim ด้านล่างเป็น gloss black นะครับพวงมาลัยขึ้นลงสี่ทิศเหมือนเดิม เนาะด้านบนกระจกหลังตัดแสงออโต้ยังไม่มีนี่คือตัว หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน นะผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้คุ้มเท่าไหร่เนาะ นี่ที่บังแดดมีกระจกมีไฟมาให้นะตัว speed ไม่มีนะอันเนี้ย มีกระจกมีไฟมาให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ด้านบนเป็นบุสีดำตรงนี้กล่องเก็บแว่นพร้อมกับไฟส่องสว่างใครที่เป็นสาย X Series คุณรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันจะต้องมาประมาณไหนและนี่คือตัวใหม่ที่มันมาพร้อมหน้าใหม่หน้าใหม่แบบเนี้ยเห็นป่ะการนั่งโดยสารเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวใหม่นะคุณจะต้องมาดูหน้าจอตรงกลางคุณจะต้องมาดูภายนอกดูไฟหน้าดูไฟท้ายนะครับว่ามันคือตัว minor change ใหม่แต่จริงๆอ่ะพอมันปรับจอใหม่ปรับชุดมาตรวัดใหม่เฮ้ยมันลงตัวมากขึ้นนะขออภัยเรื่องแสงด้วยสปอตไลท์มันลงมาครึ่งหน้าพอดีเลยทีนี้เราไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงเรื่องสเปคนะครับว่าเขามาพร้อมอะไรบ้างปะมือจับประตูตรงนี้นะครับตรงนี้มีมือจับเวลาขึ้นรถด้วยอันนี้โอเคแล้วก็ที่วางแก้วผมชอบมากว่าอยู่ตรงเนี้ยมันสามารถวางเครื่องดื่มได้เยอะ นะครับโอเคนี่ลงจากรถดูคุณดูการประกอบประตูนะ รุ่นใหม่ใช้ได้นะครับ งานซีลนะครับวัสดุประตูความแน่นประตูเนี่ยเห็นปะเนี่ยใช้ได้เลยดูแน่นดี แล้วก็ความเป็นตัว Highlander เนี่ยแผงประตูก็จะมีความบุนุ่มนะครับมากกว่าตัว Speed นะครับเนี่ยการขึ้นลงก็ได้อยู่นะครับถือว่าสะดวกสบายนะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์คนที่ใช้ตัว สี่ ประตู คือเวลาเปิดประตูมาเนี่ยมันสามารถขึ้นได้แล้วมันก็สามารถเอามือจับตรงเนี้ยปีนขึ้นได้ นะแผงประตูสำหรับตัว Highlander นะครับตัว X Series เนี่ยหนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย มือจับตรงนี้เป็น พลาสติกแต่ทำเป็นสีเงินเงาเงา trim ตรงนี้เป็นสีเทานะฮะแล้วก็ตรงเนี้ย บุนุ่ม ตรงนี้เป็นหนัง stitching สีแดงกระจกลงไฟฟ้านะครับเบาะหลังเนี่ยก็จะดีไซน์มีเขาเรียกว่าเป็นเหมือน armor เหมือนชุดเกราะเห็นป่ะ ตัวเบาะหนัง อันนี้ผมว่าชอบ คนที่ชอบความสปอร์ตคนที่ชอบเกมเงี้ยมันน่าจะชอบเพราะมันเหมือนใส่เกราะให้เบาะ นะครับ stitching สีแดง ที่วางแขนนะครับมี ที่วางแก้วสองตำแหน่งมี ISOFIX และเบาะความเป็นตัว รถ ISUZU เนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะสะท้อนแดดด้วยมันจะเป็นหนังที่มันจะลื่นๆนิดนึงแต่มันดีมีแอร์หลังมาให้มี ยู เอส บี มาให้รวมไปถึง ตะขอนะฮะไว้เกี่ยวของเนี่ยรองรับประมาณสี่โลเหมือนเดิม นะเวลาจะขึ้นเหยียบ จับ ปีนขึ้นได้ นะครับเวลาปิดประตูฟังเสียงนี่ นี่คือแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลัง ก็จะมีโลโก้ ISUZU สีแดง มี trim สีแดงนะครับ trim สีแดงโลโก้สีแดงประมาณนั้น แล้วก็ชุดมาตรวัดเนี่ยผมว่าอันนี้สวย ผมว่าจริงๆผมชอบชุดมาตรวัดอันนี้มากกว่า V-Cross อีกนะ เออเราเอาชุดมาตรวัดนี้ไปใส่ V-Cross ได้ปะ <laughs> เพราะ V-Cross ระบบมันเต็มไงอันเนี้ยมันยังไม่เต็มนะครับไฟส่องสว่างด้านหลังแอร์นะครับ ยู เอส บี นะครับก็ ฝาปิดก็จะเป็นยางๆแต่เป็น Type C นะไม่ใช่ Type A นะต้องบอกอย่างนี้ก่อน นี่คือเบาะโดยสารตอนหลังนะครับ New Isuzu D-Max X Series นะครับรุ่น Highlander ตัวยกสูงเนาะตามสไตล์รถยกสูงคุณผู้ชมกระจกใหญ่ และเบาะเนี่ยมันจะลื่นๆนิดนึงแต่เบาะมันสะท้อนแดดคือมันไม่อมความร้อนนะถามว่าร้อนไหมจอดแต่แดดก็ร้อนแหละแต่แค่มันไม่ได้ร้อนมาก นะครับเนี่ยก็โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างแล้วไปพูดคุยกันต่อนะครับว่าคันนี้มันมีอะไรบ้างนะปะสำหรับเครื่องยนต์คุณผู้ชมนะครับตัว ISUZU D-Max X Series นะครับ Highlander เนี่ยทั้งตัวยกสูงทั้งตัวสปีดตัวเตี้ยเนี่ยก็จะมีตัวเลือกเดียวคือเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับยังไม่มีตัวเลือกที่เป็น สามจุดศูนย์ นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวยกสูงเนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงจะมีตัวเลือกที่เป็นเกียร์ออโต้เพราะตัวสปีดเนี่ยจะเป็นแค่ตัวเลือกเกียร์ manual เท่านั้นสำหรับเครื่องยนต์ของตัว ISUZU D-Max นะครับตัว X Series Highlander นะครับตัวยกสูงเกียร์ออโต้เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องดีเซลรหัส อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร สี่ สูบเทอร์โบเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที เกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ หก สปีดนะดิสเบรกแค่คู่หน้านะ ด้านหลังดรัมเบรกอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เต็ม และนี่คือทั้งหมดของ New Isuzu D-Max นะครับ Hi-Lander X Series นะฮะ ก็คือตัวยกสูงนั่นเอง ก็ราคาค่าตัวสีขาวนะ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มเติมจากเดิมประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต่คุณจะได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าใหม่ ไฟท้ายใหม่นะครับ แล้วก็การดีไซน์ที่มันดูสปอร์ตเร้าใจมากขึ้น ส่วนภายในเนี่ยได้จอใหม่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่ามันมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เหมือนตัว Minor Change แต่แค่มันมาในตัว X Series เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยังมีแค่ตัวเลือกเดียว หนึ่งจุดเก้า จริงๆเนี่ยยังมี X Series สามจุดศูนย์ เนาะ ระบบจะได้เต็ม ออปชันจะได้เต็มมากกว่านี้ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ X Series นะครับ ก็มาลองดูกันได้จริงๆเนี่ยน่าจะลงโชว์รูมกันทั่วประเทศและไปติดต่อที่โชว์รูมดูคันจริงกันได้นะครับ ก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกับ New Isuzu D-Max X Series นะครับ รุ่น Hi-Lander สีขาว หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท คันนี้เป็นขาวมุกนะครับ ขอบคุณท่านที่รับชมมาโดยตลอดวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ